สวัสดีค่ะ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงแล้วนะคะ และอากาศก็จะร้อนมากขึ้นไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงมาช่วยดับร้อนนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ายังมีกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน ระยะนี้จึงยังต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมทั้งต้องดูแลสุขภาพจากอากาศที่ร้อนขึ้นด้วยค่ะในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นี้นะคะก็ยังต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม เนื่องจากว่ากระแสลมตะวันตกที่พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยนะคะ ในส่วนของคลื่นลมในทะเลช่วงนี้ก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ชาวเรือทั้งในทะเลอันดามันและอ่าวไทยหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ และในช่วงต้นสัปดาห์หน้าอากาศก็จะยิ่งร้อนมากขึ้นนะคะ ร้อนจัดบางแห่งด้วยค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าจะมีความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนนะคะ ปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศไทยตอนบน แต่ช่วงนั้นก็จะมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่ายังมีกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าฝนก็จะลดน้อยลงแล้วค่ะ แล้วกลับมาดูอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้กันนะคะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ช่วงนี้บริเวณภาคเหนือก็ยังมีอากาศร้อน มีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากก็จะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกและก็ทางตอนล่างของภาคค่ะ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ โดยมากก็จะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกและก็ทางตอนล่างของภาคค่ะ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลระยะนี้ก็มีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับภาคตะวันออกช่วงนี้บริเวณตอนบนของภาคก็ยังมีอากาศร้อนนะคะและจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยครอบคลุมอยู่เกือบจะทั่วทุกจังหวัดค่ะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส และช่วงนี้ยังมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ปิดท้ายพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่จังหวัดทางตอนล่างคือสงขลา ยะลา นราธิวาสค่ะ สำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ด้านฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าว